พระคาถาบูชาพ่อและแม่ น้ำใจของพ่อและแม่ที่มีให้ต่อลูกนั้น มีแต่ความบริสุทธิ์ไม่คิดหวังสิ่งใดตอบแทน เช่นเดียวกับพระอรหันต์ที่ให้ต่อมนุษย์ ที่มีความบริสุทธิ์เช่นเดียวกับพ่อและแม่ จึงเปรียบพ่อและแม่เหมือนพระอรหันต์ของลูก หากใครได้ทำบุญกับพระอรหันต์แล้วไซร้ ก็ถือว่าได้เป็นลาภอันประเสริฐที่สุด พระที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดคือพ่อและแม่ พระคาถาบูชาพ่อและแม่นี้ท่องไว้เถิด ดีนักแล มีแต่ความสุขความเจริญในชีวิต ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน พระคาถานี้ท่องว่า อนันตคุณสัมปันนา ชะเนติชะนากาอุโภ ไมหังมาตาปิตูนังวะ ปาทาวันทามิสาทะรัง หลังจากสวดบูชาแล้ว หากสะดวกก็ให้ทำพิธีอโหสิกรรมต่อเลยก็ได้ โดยให้เตรียมน้ำใส่ขัน โรยด้วยดอกมะลิ หรือดอกไม้ที่สามารถหาได้บริเวณรอบบ้านก็ได้ แล้วภาวนาว่า กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง โยโทโส อันว่าโทษใดความผิดอันใด ที่ข้าพเจ้าพลั้งเผลอสติไป ด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอให้คุณพ่อคุณแม่ อโหสิกรรมให้ด้วยเทอญ ทำไว้เถิด ชีวิตเจริญนักแล สาธุ